สวัสดีครับข่าวสั้นจังหวะวันนี้มีข่าวร้อนแรงในหมู่แฟนคลับมาฝากครับ มีเพจหนึ่งครับผมขอไม่ระบุชื่อแล้วกันครับได้มีการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงอดีตเมมเบอร์ BNK48 รุ่นที่ 1 ที่เพิ่งออกจากวงไม่นานนะครับที่รวบรวมเพื่อนๆกำลังจัดทำแฟนมีตติ้งให้กับแฟนๆเดี๋ยวผมมี ข้อความของเพจนั้นมาให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะครับ โดยเนื้อหามีใจความดังนี้ครับ เมมออกจากวงมาไลฟ์ทีครึ่งหนึ่งพูดถึงแต่เรื่องเงิน ทำอะไรต้องมีเงินมาเกี่ยวข้องตลอด ถือของใช้ของบอกสปอนเซอร์ต้องเข้านะ ไลฟ์ไปไลฟ์มาบอกอยากได้นู่นนี่ พูดไปสักพัก บอกมาซื้อโทเค็นได้นะแถมอัพราคาอีก นี่เห็นแฟนคลับเป็นอะไรจะเอาเงินอย่างเดียวเลยออกมายังไม่ถึงเดือน จะจัดแฟนมีตเพื่อเอาเงินฟรีๆจากแฟนคลับอีก ถ้าอยากได้เงินขนาดนั้นก็อยู่ไปในวงต่อไหมล่ะ #มิตรสหายท่านหนึ่ง หลังจากที่โพสต์นี้ออกมานะครับทำให้แฟนๆจำนวนมาก ต่างคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ลงทัวร์กับเพจนั้นอย่างกระหน่ำเลยครับและหลังจากนั้นอีก6ชั่วโมงต่อมาครับในเพจนั้นก็ได้โพสต์ข้อความมาลักษณะแบบนี้ ผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะครับเอาไปอ่านเอาเองครับอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาครับน้องอุ้มณัชชาอดีต สมาชิกวง BNK48 ที่เคยจัดแฟนมีตให้กับแฟนๆมาแล้ว น้องเขาได้โพสต์ระบายความรู้สึก ดังนี้ครับ และนี่ครับคือที่น้องอุ้มได้โพสต์ระบายความรู้สึกนะครับอันนี้ ขออนุญาตไม่อ่านนะครับเพราะมันเยอะมากเอาไว้อ่านเอาเองเนาะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ